ทำให้ ประชาชนสะดวกรถขนส่งได้พยายามบรรทุกคนโดยสารให้ความสะดวก วัฒนธรรมค่อยดีขึ้นไม่ใช่แล้ว ไอ้โม่หากินกับวัวซ้อค่อยลดน้อยลงเพราะว่าถ้าขึ้นรถร่องบริษัทนี้แล้วต้องทำตัวเป็นคนที่มีศีลธรรมมีวัฒนธรรมดี สูบบุหรี่ก็ไม่ค่อยสูบหมายความว่าคนอื่นเขาไม่รังเกียจ ไอ้นี่เท้าก็อบรมให้คนดีขึ้นด้วยกรณี โดยสิ่งแวดล้อม ตั้งแต่แรกแค่รถนู่อยู่แต่แรกน้องว่าซอบอกว่า สำราญทุกที่ไม่ออกมา แซกันน้องเท่าว่าอย่างไอ้ร่วมเริ่มมันเล็กมา เล็กต่อคนจ่ายรูปลาถ่ายรถไอ้ยิ่งหนังก็หน้าว่าพลาดมาเก้กันอยู่เลย มันเล็ก คนขับมาแกว่งแต่แรก ไม่ได้คนสอนกันจนได้ ทีนี้หมายความว่าเรื่องนี้น้อง อย่าสงสัยเลยเพราะความรักความห่วง
ความหึง
ความอึ้ง
ค่ะไม่เป็นไรอะถ้าอย่างนั้นก็รอไม่ให้พี่กายวันแกมัวหมองแล้วเราเดินแต่น้องห่อไปนะจะบอกให้
เราได้เดิน
ค่ะ เมื่อเวลานั้นบุษบา รูประเวทมนต์วิเศษสมเด็จพระฤาษี เกิดเป็นหญิงยอมใจก็ไม่เสียทีแล้วอันมนต์ดีลอยต้ม ตัดประโยมบนแม่
ไม่นี่ว่า แจกับใครอ่ะที่ยานไป
แล้วบุษบาสาวน้อยก็ลอยเวโอ บุษบาสาวน้อยก็ลอยเวโอ ตัดเมโกถึงประเทศนิเวศใหญ่ กลางปราสาทสูงสุด ส่งใส่ใจแล้วสามวยรีบลง กรงบุรีเรียกอำมาตย์มาตั้ม ว่านามสตัน สวัสดีนะนี่เมืองไหนไม่ทราบ
อ๋อสวัสดี
เรียกอำมาตย์มาตามว่านามสตันอยากรู้กันว่าตาเนีย บุรีไหน
สวัสดี เมืองนี้ชื่อว่าเมืองลูกสถานพระเจ้ากรุงผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน
อ๋อในเมืองนี้คนที่ชื่อ ชัยนรินทร์มาอาศัยอยู่ในเมืองนี้บ้างไหมคะ
อ๋อคนที่ชื่อชัยนรินทร์
ค่ะ
ชาวเมืองไหนครับ
เขาเป็นชาวนคร ศรีพิรมนะ
โอ้เน่เลยครับโอ้เน่กันนะนึก ชื่อชัยนรินทร์มาจากเมืองที่พิรมเน่เลยครับได้มาพบกับองค์ยิ่ง พระกากรองที่ในส่วนล่วงที่นี่การแกนั้นเป็นคนที่กว้างกว้างเป็นคนที่แข็งในสังคม ได้เข้ามาทำการติดต่อเชื่อมความสนิท กับองค์ยิ่งทั้งที่แกเป็นผู้ชายนุ่ม ที่นี่ธรรมยงยิ่งรับรอง คือว่าขั้นแรกก็ได้ถวายพุทธธำรงวงหนึ่งเป็นของขวัญกับองค์ยิ่งในฐานะแกเดินทางมาจากหัวเมืองที่พิรม ที่นี่การของขวัญที่ถวายนี้ก็เป็นแห่อยู่ว่า มานุ่มเศร้าเมื่อมาพบกันคว้า ของขวัญกันปนีก็เป็น จะกลายเป็นเรื่องรักเรื่องใครสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแห่งยักษ์สามเก้าก็ทรงพระพิโรธ เรียกลูกสาวมาตบตีแล้วก็ปรากฏว่าเรื่องนี้ลูกสาวที่รับของขวัญมานั้นชักให้ลงไหลใน เจ้าชายชัยนรินทร์ ที่นี่จอมาซูนผู้หญิงใหญ่ได้รู้เรื่องก้าวก็ทรงพระพิโรธมาพอดีชัยนรินทร์ได้มาพาตัวข้าวคว้าพระเจ้าอยู่หัวแล้วมาแสดงความจำนงว่าพระองค์นั้นจะเข้ามาเพื่อทำความรู้จัก และจะเข้าคว้ากราบทูลถวาย ให้รู้จักพระองค์ จอมาซูนซึ่งโกรธเป็นทุนอยู่แล้วส่งไปยังนครคอนำคางมีพระราชสารส่งไปว่าซึ่งวันละไว้9 วันซึ่งคืนละไว้9 คืนนี่มาข้าวกระช่อนไปทั่วทุกมุมเมือง ว่าอย่างไรชัยนรินทร์ผู้นี้มารักใครนะเป็นใจกันกับองค์ยิ่งพระกากรองพระกากรองก็เป็นใจรักใครครับชัยนรินทร์ มาตายเลยเพราะผู้ยิ่งเลยครับคราวนี้หมดตายกับน้ำพึ่ง เชื่ออะไรเลยครับผู้ชายตายเพราะผู้ยิ่งเลยครับ
ฉันลาก่อนนะ
ครับมาที่ไหนกันครับมาจากสำนักศึกษา พวกนี้มาจากสำนักศึกษา แม่คนทั้งเมืองก็ได้ลือเรื่องกันต่อมา ว่าพระราชาจับชายชัยนรินทร์ โดยกล่าวหาว่ามารักกับลูกสาว คนลือเล่ากันทั่ว ไปเสียสิ้น ตอนที่นางบุษบามาได้ยินแล้วทราบสิ้นถึงความจริง สิ่งเรื่องนี้ ว่านางสาวประกาศกรองนะพี่นะ ลูกก้องอยาก มันตองรักใจนาริน เสด็จพี่
แน่เลยน้อง
เมื่อล้อล้อนหน้ามาไงลง
นะ เขากาปลงชีวีสงสารพี่ชัยนาริน สิ้นชีวา อีแซ่นอนแล้วมันร้อน ชัยนารินปีเปีย จนเรเจ้าธานีจับเข้าคา
ครับจึงว่าสั่งการส่งถึงวันไหนกาวันถึงคืนแล้วต้องให้ค่าคืน
ฉะนั้น
ส่งไปฆ่าในเมืองอื่นไม่ใช่ฆ่าเมืองนี้
ฉะนั้น
มันฆ่าจะเหมือนกับย่างวะลูกไม่พอไม่แม่ไม่พี่ไม่น้อง
มันถือว่าคนต่างด้าวชาวต่างแดนนะพี่นะ
ครับ
เอาเถิดพี่เราตายนี่แล้วไว้ชีว่า เตเราต้องการลูกสาวนี่เจ้ากรุงมาร
โอ้ไม่ได้น้องฆ่าพลือ ไม่ใช่ว่า ลูกสาวก็แกล้งที่เรา
ไม่แกล้งเลยใช่นารินจะตายทำไมนะ ทดลองดูแสดงมันรูปเลยจากจิต ตามันกิดโลลวง จะปราน
ครับ
แล้วเราตัดรู้ว่าลูกสาวเจ้ากรุงมารไปถวายทาน พันนารายพัสดา ให้เห็นมือว่าน้องนี่ลืด น้ำหนักปีนี่นะ มากาอีปะกากรองให้สังกา แก้แค้นแทนสมเด็จพระพิยาเพราะน้ำใจบุษบา เคยลาวี
เราไปก้าวไปเพื่อเนาะ
พอกำปลบ แล้วเราจะลีกลบไปซึ่งปรางทองกองโจมสิ
คืนนี้
ฉะนั้น แล้วแปลงร่างนวลนางนางมาที่รูปสตรีให้ว่ากลับเป็นชาย ดูจริตนิสัยเป็นชายแท้
แข็งจริงพอดี
จะไปดูซะให้แน่นะพี่นะเรื่องชอบใจ
เราไปก้าวไปกันหรือว่าไม่ต้องไป
ไปด้วยสิพี่
ไม่รู้ว่าพันเรือและการก้าวไปในเมืองในบ้านก็อยาก
เราเข้าไปถึงพระที่บรรทมของมันเลยแล้วตัดหัวลูกสาวคือเจ้ากรุงยักษ์ไหนมันชดเชยกับที่มัน ส่งพี่ของพี่พันนารายไปประหารชีวิต น่าแล้วทับเต่าก้าวมายังเวียงวังพรายแล้วมุงไม้ก้าวไปหาธิดามาน น้องเอ้ยธิดามาน
นั่นสัญญาพัก
โอ้ว่าโอ้ สวัสดีพี่น้องทั่วทั้งหลาย เราเกิดรวมเป็นดินกินแล้วตายตามผู้ได้ยอดสัก อากาตัน สรรเสริญยศสุขสมทุกประการพรหมวิหารสิ้นธรรม ประจำใจ เป็นเจ้าพุทธสุจริตแล้วไม่ผิดสิ้นบนแผ่นดินพื้นทอง อันพ้องใส อกอบอุ่นคุณธรรมแล้วจำชื่นใจไม่ลงไหลลืมตน จัดว่าเป็นคนดี โอเมตตากรุณามาเป็นที่ตั้งที่พึ่งวังมวลมิตร ทิศตั้งสี ยืนอยู่อย่างกว้างพื้นแล้วปัตตภีชีพไม่มีชื่อก็ยัง โด่งดังเด่น สถิตกันจันยอดเยี่ยมมนุษย์สูงที่สุดได้ลอยอน ให้คนเห็น เมื่อได้ดีมียศแล้วปรากฏเด่นตามองไม่เห็นตัวตน คนตัวไปในตามืดมนมัว หรือเพราะหัวคน เมื่อคลีโจมโจรขึ้นด้วยยศ ปรากฏใหญ่ เมื่อราชสีลงต่ำแล้วคำนอนไพรเหมือนคนใหญ่ลงตน กลับเป็นคนตกต่ำ เช่นยิ่งงามยามเศร้าลงว่าสวยแล้วลงด้วยความสวัสด ปลาทาลำ เสียความเศร้าหมดคารากาก็ตำตามไม่กวังกำผู้เต้า น้องเอ๋ยต้องเศร้าใจ เที่ยวลงลิ้นลมใจแล้วไม่ศึกษาเหมือนยางปลาลงลง จองน้ำไหล ลิ้นลมลวงห่วงรักเหมือนก้นดักใส่ตาลงก้าวในแล้วมันติดตาปลาต้องตาย ตัวคนเดียวเที่ยวไปก็ตั้งเป็นเศร้าเหมือนยางวาวลอยอน หลุดพ้นไส้ ตัวก็สู้หนองซากูแล้วก็ปล่อยอายต้องเป็นควายล่องโคก ออกนอนป่า เดินลงทางลบได้ไม่ลงเลยเมื่อลงใจลงตัวชัวนักหนา คนถูกคนเล่นละครล้นกันเนหาซึ่งว่าเราปิดจาก อย่าเด้อตายจากไป โลกนี่ลวงเรานี่ลงอยู่ในวงโลกลงถูกโลกโลกมันร้อน ให้ลงเลย นั่งกันเล่นเป็นเรื่องแล้วเครื่องเตือนใจแล้วยกเรื่องไม่มุ่นนั้น ขึ้นในทันคน แล้วไงทันคนจะยกเรื่องไม่มุ่นนั้น ให้ทันคน โอ้เมื่อสมมิตรสิทธา
อะไรที่
มา